จันผ่านเลยพี่น้องเ <c oughs> กกลยน้องแกงเห็ดเซาเปสติดรถุดแบบไงออกพี่น้องเลยเนื้อกลิ่นสบายดียามสาวพี่น้อง Hello everyone เมื่อวานจพาทุกคนไปเกี่ยวเขาคอือเก่าเนาะส่วนนี้ก็เป็นฤดูเก็บเกี่ยวพี่น้องที่เลี้ยวหล่ะเลี้ยวลังบ่เบลียวมันยังเลี้ยวบึงฝนมืน่อวันฝนตกปู๊หัวสิได้เกี่ยวเขาหรือเปล่าเดี๋ยวสาเบิ่งบรรยากาศเนาะอันน,าานี้สเป็นเขาให้หน้ายังบ่ทันละแตะต่งเลยพี่นอ้องช่วยบนละเบัก แต,แต่เกี่ยวเขาได้ว่าประมาณกันสิว่าเกี่ยวอาทิตย์หนึ่งแล้วแต่ว่ามันพอเต็มมือนะให้แต่ยุดไปน้ำฝนตกแล้วก็เศร้าเมือ่อนี้คือการฝนตกนี่แต่ว่าอยากเบิ่งเขาเพรานั่นเเป็นอะไรมันก่อยแล้วบึกเขาลมกันนีบ้านให้นี่นะซุกขักลิถารถดมาเกี่ยวถานรดมาเกี่ยวไหรนี่แหละที่อายเราจนยอมพูดแล้วกันนี่รถเกี่ยวเขาเราเขาโทรมาดายคู่มือแล้วะ เกี่ยวบทันเลยเขาะนะมันฝนตกเดี๋ยวผู้ใดกระจองคิ้วเนาะเนี่ยพี่น้องเขาซุกแห้งแล้วจะมันก่อยแหละหมากขอเวลาบึงปก,ก,กอบอปก่ณ์เกี่ยวเขาตากักฝนปีนี้ได้เห็นหน้าปแปลกหลายอย่างเลย <c oughs> เกี่ยวเขาตาักฝนเชยเหรอเพราะมันฝนตกเนาะเดี๋ยวสิหลอดอุโมงนีไปกันเนะเาะน้ำกันพี่น้องฉันพี่น้องก็จะได้ออกน,น้ำสลัดขูมือและส่วนนิดค่าเกี่ยวเขา สิบวะอะอกพอพี่น้องเขาเนี่เปียกแล้วเปียกอีกเปียกแล้วเปียกอีกเดียวมือ่อฝนตกแห้งๆนี่นก็เปียกมื่อนี่ก็เปียกยอีกนะปีนี้เกี่ยวข้อหยากเนาะฝนดีแห้งเกี่ยวข้อตากฝนพี่น้องเลยจะเกี่ยวมันลแล้วเรามัดกำมอได้พี่น้องข้างในหะ้เก็เพิ่อน มันโบเปียกเขาเลยบอกว่าพี่น้องอันนี้ซิเมนเฮ็ดเฮ็ดดีอยู่หรอโ่งง่ายเลยเฮ็ดดินพี่น้องเอ้ยเก็บเฮ็ดดินตามทางออกนะฝนกระตกลินเฮ็ดดินก่อโอ้โดงต้องงามเลยต่อเฮ็ดดํานี่จะมันเป็นแบบมันจะเป็นแตกๆกนันดิที่ทันอยู่วะเนาะ กินเที่ยงพอดีเยนะ่ยหมากออกเท้าคันเทนาไปเบิ่งด้วยพี่น้องนาะผู้ใดแบบต่ำๆแบบนี้เฮ็ดจิน,นมันออกพอยอีกแล้วพี่น้องเฮ็ดดินคันเทนาเดอกคอนโบสมบูรณ์บนตดเก็บอย่างเดียวสลัดเอาคอนนาผู้ดีแก่ง <c oughs> ตลกเลยเฮดตินเนาะช่งเป็นให้หน่าขายกระเบกาเกี่ยวมาหอดหน้าแล้วพี่น้องมีเห็ดทำอันนี้จะเป็นเห็ดป่าเราเอามาขายให้ป่า,า,เ,าเรา,เรา,าอะไรเป็นเลยเ,ยเ,ยเก็บตาชวนมาเล่าอะไรจุ๊ยสวยงามใหหมุนเห็ดป่ากรีงหน,น่อยบอฮึไทยใส่บักแมทฮะแมดบอแมดบอหมุนเห็ดพี่น้องเห็ดนี่ ร้านหมุนกิ่เป็เท่มาหลายตัวชูมาไกลๆดูชูมาไกลๆดูแป๊หมุนแ่๊บม่นแป๊บหมุนตูจะอาฮะแป่บหมนเฮ็ดเอาไปได้เมื่งหนานั่นเอาไปแป๊บหมุนเฮ็ดไปชนกันแต่หน้าไปเลยกริงล้างหลังขางกองไผ่เนี่ยจะว่าอากาศหนาวหลายอันนี้สิเป็นเฮ็ดเนาะเท้าจะผ่านเลยพี่น้องไหม แมวคิดทีแมวค uh> ิดที um> ่เฮ็ดออกเลยวที่น้องบอลทำพังบอลแห่งเฮ็ดปวกออกสเปร๊่ข้าวไร่เฮ็ดปวดกับดอกน้ำน้ำแบบสอนเดอเฮ็ดปวดเดือนหนึ่งเดือนสิบสองเลยเออเดือนหนึ่งเลยที่สิงแล้วก็เดือนสิบเอ็ดต่นนันเดือนสิบสองแหละวัวหอดอกเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งรีกันแล้วเอาไหลไปตามเดือนอ่ะยังกับแกเดือนคำเดือนลาวคำ แล่ตามวันพระคือแมวมันก็หุ่นจักว่าเจ้าของเอาบุงเน่อาะพอได้ไอ้กลิงเออปักแมดเปียผมแม่ลูกแต่หลอยังคือเป็นอนี้นะลูกแม่หรือลูกลิง เบื้งแขนท่านาเป็นห้อยขูดห้อยขูดจ้าน่าจะเป็นบ่อแมวนี่ล้างแล้วเล้วพี่น้องจะเป็นเป็นยังยังขูดอยู่สลัดมาจำหนึ่งเก้าแล้วหลวังจากว่าหนาวพี่น้องนั่งไปนั่งมาอยู่เทีย,งแ,ง,ยงแหงหนาวเนาะยังไดเงาแดงดียังใครกลักวกบเลี้ยงออกบดได้นะเออบุรีบีมันนั่นดอกมันอยากแข็งได้เฮ็ดอัญมนี่นะมันเป็นยังก็เฮ็ดน้ำหมอกแน่นะ ว่าไงกัมันดอกนสมบุ์ก็เห็ดยำนั่นมันบวนัเดล้คยๆก็เห็ดใขน่นไปเนาะเดชบงไปีน้องีแจ้งกับปงกินอะเจอกันปงกินก็ได้นเตมบอดอกแข็งแข็งอุะหนต่างบีน้ำกันบบีแกงบดดอกเลยอีเมลบางทีก็เอาหายรถมอานปั่นเขาห้เียโทรศัพท์หลังเนาะบไปเกง กอดพี่น้องขอาดบัได้ก็เป็นมักซ์ลี่นี่แหละ <c oughs> สุกแล้วพี่น้องแกงเห็ดเสาเป้ใส่พักอีตูคนควนน่ะดีแล้วพี่น้องแกงเห็ดดินถุดห่อนกับลวกควักปลุ้มกันมีแกงเห็ดแล้วก็แกงปลาแม่หน่อยก็นอนเผากองไฟ แกงปรากฏปรากฏว่าแล้วก็ใส่ผ้าหมอตึ๊บไว้พี่น้องวันนี้หลังจากหมับกบวบซุปแจ้กน้อยแล้วเอาก็มาป่งใส่ผ้าอิตูน้ำน่อยหนึง่งแกงปลาเนี่ยหมอยคนแต่ว่าแกงน้ำใหม่คันบุคนแล้วมันติดก้นหมอ้อพี่น้องนึงจะว่ามีเขาเบือเนาะคนละสูตรกันเด้เยมน้อยทีเทาเต็มกับ นำยอดใส่นำผ้าม้วนและอนนอนนี่ซุกแล้วพ่อแม่พี่น้องแกงปลาหอบสุดท้ายแกงเห็ดแล้วก็แกงปลาใส่พักอ่าแม่ตู่ <c oughs> นั่งก็เอิญเลยอีก็เอิญเลยเอิญแม่วันนี้นะนั่งตู่แม่ตู่กุ่มพ่อแม่พี่น้องไปแกงเห็ดเท่านะโห่ไม่ตัวอีแมวมาเคลียร์พื้นแกงปลาเนาะ หมายตัวอีเมลมาเกีย่ยวนน่ารัะทำไปดังไ,ฟไปฟัปนี้ขึ้นเถียงมาตักแนวกินพี่น้องแกงปลาเปน็นยังขึ้นน้ำลายตอนนั้นมันเค็มพี่น้องเอ้หลัดตืมน้ำเ็ดแนวกินมือนี้นะเค็ม <c oughs> มันเลยแต่สองหมอ้อคือเก่านี่แกงปลาแกงปลากดแม่อั้วยไม้ให้ลูกงามๆใะเด้อลูกจิ้แกงตักแกงปลา แม่จะกินเข่าแล้วเห็แต่แม่หิวเขาว่านม่เปแกงกับแกงพี่น้องมือน,นี้นะแค่แต่บริโภต้มเพราะจะละเปื่อยแกงปลาใส่มะกบวบใส่มะขามนี่หลวกลูกค้าประจาหมอหน้าหอนลิลล์ฟ้าใส่มักบวบแกงเห็ดใส่ผักดูแซ่นนบ,บ,บได้พี่น้องสิม,มเดา จะน้อยอันอีเมลว่าสวให้รถมาปั่นเขากำลังเตรียมใจกายเตรียมใจไหวอยู่โอ้ยหนาวดหด้หนาวน้นาวนนาวกาจิกเา,า,า,าออบายด้ยออมเมี้น้องด้อจุนเป็นเห็ดก้อนจับาี่นาาด้อ กินจ้งเห็ดกินเกบกินเได้็กบกินเห็ด่กินแหละนี่รอบสุดท้ายของปีนี่แจงเห็ดดินหย่อนแล้วแล้มันกระมือแบปลาซาแปะขึ้สี่มุ้ยปักหมีบีได้เสียกันยาวก็มีน้ำกับนาัวนาเลย้องบ่ม คนจะเสียกันจับสิบวัวบนเอ้ากินข้าวแล้วแล้วพี่น้องรถมาปั่นเขาจักสอบร้อยสามชิปสามสอบข้าวไปสองสอบพี่น้องร้อยละวหกสอบก็ถือว่าหลายเติอเนาะไม่ได้รวมเขา,ต,ขาตัวเขาเออขันเขาวกันสามชิ้นหาสอบใส สามสอจริงตัวนี้เบาดิแจ้หน่อยเรื่องมาเขอไแย่มากพยายมบอเขาตัวประจานี้หงอกได้มานำ้ังแักไปทำไมหลุดแยบเลยจริงจริงก็แค ทางรถไทยห่างไน่อยขี่กีย่านเดี๋ยวจะนั่งแอปรถไปจนเมื่อ้วพี่น้องเลยคนนข่าัไม่แล้วอย่าก็บ่ได้หลายดอกแต่ว่ารถไทยมันห่างเลยมันแส่ได้บ่หลาไปขึ้นก่อนน้งจะร้อรถไทมาแข่เขัาสอยรถไทยจะมที

แล้วจะได้แก่เขาวันนี้นะขัางแก่เขาตัวเองกับบริกานัแก um ่เขาช่วยห้องกับบริก้ันเดี๋ยวลงไปบิ่งรถก่อนพี่น้องตีนไรถเหี้ยไม่ไม่ไลดสาวสาวน้อยคืออะไสวดีสวัสดีฮล l หลสวัสดีสาวน้อยนติดรถมาไกลเอกพี่น้องเ อันลูบีนอดมันเหี้ยตีมันออกเหตุอะไรกันนะ n h ขึ้นละแป้งหมด nhậu มึงกันจะน้ำทับคอกันีมากื้นอเย ใบขับขี่เฮียบอกก็บอกยู้คันจดถ่ายเออใ่มีใบขับขี่มันนะพอดเมนนี่กินขี่นะเนียมันคือไปนั่นนี่เอาลรอสิญญาทับคอนี่ยาอะไยังไม่เป็นบุหรี่พวยยังไดเขาไโมเมนมนสังกันเลปจันเขาเมื่อน้าจะลดออกแดนคลลิกไปทางอื่นหรอเขาามเป็นอะไรแอบบุหรีเห็นไหมแอบุหรี่มาแอเมื่อเลยเล็น จะไวเลือถังมันอยันขึลบลงยกยกขึ้นเรยยกยกขึ้นดันครับแปลงเองมันแปลงเองก็ได้ปกอหยอกคอหยอกคอมันยเชียวดิไปแรกกับเตมัตอนนั้นแหละรับคอยเปวอืมทำได้ยันวได้ปว งานบวชับยังหาพี่เจ้าก็ยังแา่เลยดจ้ๆเจาอ่าพี่เจ้าก็เจ้าใช่ไหมเอาหนึ่งข้ออันนี้เล็กแกงมันอันอันเล็กแกงข้ออันลไปได้ต่อได้บ่่กอนได้มันมันเป็นยางมันคือรุดออกมันนอนี่มันหลักไปนั่นตีมันก็หลักออกตีมันออกไปก็ได้ไปเที่ยวก็ได้ตีมีมียางใหญ่กว่านี้อยู่อ้าวเล็กแกงแล้วขอไม่ได้อันนี้ มันไปต่อได้อยู่บแ่แบบนี้นะมันหลุกชืดเลยอันหลุดมีมีุนแบบว่าเป็นปัญหาที่ง่ายที่สุดคอนเดนเันไ์แ่ไดีมันมีบุ่นียจงง้แนวอื่นแหงเต็กแปลว่าพอคอนนเรทับเลยนัละมันติดเกลีวมันจิดเป็นเบียกแน่นบงนองมาแก้เขาซอยกันจนว่าหลุดตีน่ออนแรน แล้วแล้วิ่กกันดีๆแล้วลลลรถรถติ้นเหี้ยอีกเลยบูปัจัก์ยังกินแก้วจะหมวนก็หมวนแล้วก็ไปวาได้ด้นตัดเขา่าแล้วพอจะงหวะน้ำล้างไอ้บทัน จิได้ได้มันติ้นมันเฮียว่าก็พี่นาวนก้าเอินใ่เรียคาแล้วมงงวันเปีนยนเีไหน,นีบอก ไปน้ำไปรามไปน้ำไปรามแล้วก็ม่ได้เร่งจ็คเกอรอพี่น้องในรถรถไทยแต่ละคนไม่จ่างหา่นดีๆผมเร่งมาได้เจนากราดที่จำรถปั่นเข้าตอนมันสตาร์ทเครื่องนั่นก็เดียวมาหอนเราเป็นหรอเป็นอย่างไรมันเป็นน้ำใช้พานมาเนาะ ข้าบมบ่หยห่อนไห้จะร้อยไปเบิกม้าบริษัมาไประ่อเ่ไ่งกัขี่รถเลหลังพี่องมืดแล้มืดไว้ยามนี่เอาก็หามวครึงนะมืดแล้วแต่ว่าตอนนี้หามง 40, ี่ชิบนกาแบบมืดเริ่มชิบวินหุ่งแล้วสรุปมืดมันมีแต่มืดสลับมืดชิบวินหุ่งกับมืดแล้วก็สองอย่างหอบสุดถ้ายพี่น้อง กันดิกับบักอ้ายกันดิเป็นคนเหรอเด้พี่น้องเหมือนคนเขาเอาไปจนสิบบันหยกเลยหยกแทนกันดิหยกแทนเนี่ยกันดิเป็นเป็นพอ่อยกเพราะแล้วเพราะแล้วมันสกายเขาทางรถเขาสโลยในสูงเลยชุงจนผู้เขาสิเพียงอันนะแค่แวนใส่เตี้ยมากุ้งกันดิเบ็ดชิฮักครับงอเด้อ hẹn đi thì anh có cặp anh kinh kéo tao vẫn không thấy rồi bọn mình học kín mới tới học học kinh hàm rồi à <laughs> <laughs> ข่อยทางอันนี้พอดีหน <c ười> ูหมักอยู่เลยแค่แต่มีแมวแตะขามีแมวนะหนูบ่ค่อยแล่นบ่ได้แต่กินแั่นเล่นบลุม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 มันจะเป็นไก่ทางอันนี้บ่มันจิบป็นตุกันฝนบ่่ถ้าขึ้นเทิงมันแต่รถเต็มมาแล้วบ่หรอ Hãy cứ nó đi, hi, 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 hi. để tôi này cho nó. Oh, thì thọc ngay. Oh, oh, oh nó chỉ chìa này. Này, lông nó chìa đấy, cái nó xong <laughs> chỉ cong của chị hai mươi một hai mươi hai nghìn hai mươi hai nghìn đi mươi hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi hai คงจะสอบปูนมันเป็นยังบ่บอสม่เป็นยังบ่มันกัดเขาบอสไอ้ออกเลยอ้ยันเบือมันขึ้นมาได้กันเดียวขึ้นป้าปากันเอาขึ้นสูงงินลีรออนะคุณขึ้นขึ้น วเวาาเลนะา,าเกิดเ,เหล่าเลยมันเปียกพี่น้องพอมันพอดีสูงเลย<น>อารถกระไรดีเดเนี่ไหวอยู่เือน